สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นก็ Happy Birthday อีหล่าอุ๋งอิ๋งย้อนหลังอีกมื้อหนึ่งเนาะ เมื่อวานก็อวยพรแล้วล่ะ ในช่องนี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาย้อนหลังอีกมื้อหนึ่งเนาะ ก็ขอให้อีหล่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำกิจการอันใดก็เจริญรุ่งเรืองเนาะ จั่งใดก็บ่ต้องย้านนะครับอีหล่านะ เว้าไปแล้วก็เจริญอยู่แล้ว <laughs> เป็นจั่งใดครับมื้อคืน ไผได้เบิ่งหยังแหน่ เบิ่งคลิป เบิ่งไลฟ์สดแหน่บ่ครับพี่น้อง ไผได้เบิ่งอิหยังก็อยากเว้าหยังก็เม้นมาได้เด้อครับพี่น้องเด้อ เม้นมาได้ เพราะมื้อวานผมก็มีคนคนหนึ่งมาเม้นผมอยู่ว่าเว้ากะกะกะก็อยากเว้า ผมก็บอกแล้วเนาะว่าผมเว้าบ่ทันเก่งเด้อ ผมหัดเว้าอยู่ว่าซั่นน่ะ ผมก็ฮักอีหล่าล่ะครับ ฮักอีหล่า ผมก็เลยอยากเว้าเรื่องอีหล่าในสิ่งที่ดีเนาะ ที่เกิดขึ้นแต่ละมื้อเท่านั้นล่ะครับ ผมบ่ได้คิดสิอิหยังมากมาย ผมก็พยายามสิฝึกเนาะ เว้าง่ายๆ ผมก็บ่เคยเว้าแบบนี้มาก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิไปต่อจั่งใด ผมก็บ่เคยเว้าบ่เคยหยังอะ พอบังเอิญมันเว้าขึ้นมาแล้วก็มีคนติดตาม มีคนเบิ่งเนาะ ผมก็เลยเว้าไปเรื่อยๆ แล้วพยายามเว้าครับ พยายามคุยจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าในความฮักความแพงเฮาเนาะ เฮาก็อยากมาคุยนั่นล่ะ เกี่ยวกับอีหล่านั่นล่ะครับผม ก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจสิมีส่วนที่ว่ามื้ออนาคตข้างหน้าอาจสิมีรายได้เนาะ อาจสิมีรายได้ก็อาจได้เอามาลัยไปให้อีหล่านำจั่งซี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สิได้ติดตามอีหล่าไปดนๆ เนาะ เพราะว่าเฮามีรายได้ปั๊บ เฮาก็ได้มีเวลาติดตามอีหล่า ได้มีเวลาตามอีหล่าไปพุ้นไปพี้เนาะ แต่ตอนนี้เฮาบ่ทันมีรายได้ เฮาก็เลยยากแหน่ เฮาก็เลยแม้แต่วันเกิดก็อยากไปได้ก็บ่ได้ไป ปิดวงอยากไปได้ก็บ่ได้ไป เพราะหยังครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องเดียวครับพี่น้อง เรื่องเงินแล้วก็เรื่องลูกนำเนาะ จั่งใดก็คอยติดตาม คอยเว้า คอยแยงกัน มื้อคืนก็วันเกิดก็ โอ้ย มีความสุขนำกับอีหล่าหลายครับพี่น้อง มีความสุขหลาย เห็นอีหล่าช่วงรับของขวัญมาลัยอะเนาะ มาลัยวันเกิดน่ะ โอ้ย อีหล่าเว้าบ่ออกครับพี่น้อง ฮ้องไห้ เมียเห็นแต่น้ำตาเนาะ จั่งใดก็เฮาก็คอยติดตาม คอยเบิ่งอีหล่ากันต่อไป เห็นมาลัยเมื่อคืนก็เกือบล้านแล้วครับพี่น้อง เบิ่งๆ แล้วก็ภูมิใจกับอีหล่าเนาะ จั่งใดก็คอยติดตามเบิ่งก่อนครับ ก็ภูมิใจหลายเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง ว่าพ่อๆ แม่ๆ FC ทั้งบ้านฮักอุ๋งอิ๋ง บ้านฮักฟ้าใส หัวใจอุ๋งอิ๋ง แล้วก็บ้านโฮมฮัก แล้วก็บ้านหยังแหน่ ก็มีหลายบ้านนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับที่เว้าบ่ครบสู่บ้าน เพราะว่ามันก็จำบ่ได้ มันหลายบ้านอยู่ แต่ละคนก็มาเล่น แล้วมันคักก็คือ พออยู่ไปอยู่มาฝนตกนะครับพี่น้อง ฝนตกแล้วกลายเป็นว่ามาเล่นน้ำขี้ตมขี้โคลนกันนั่นน่ะ ป๊าด เบิ่งแล้วมันยังแม่นม่วนคักพี่น้อง <laughs> มีความสุขหลาย เพราะหยังผมเบิ่งแล้ว ผมเบิ่งแล้ว ผมสาเหตุที่มีคนต้องแบบว่าลาฝนตกเลยที่ต้องออกไปเต้นไปหยังนั้นในตากฝนน่ะ ผมคิดต่างกับคนอื่นเลยครับ ที่ FC ไปเฮ็ดจังซั่นว่าฮู้หยัง ฮู้หยังบ่ครับ ก็คือสาเหตุอยากให้อีหล่ามีความสุขบ่อยากให้มัน เงียบ ก้อยไปกับงานจังซี่เนาะบ่ให้แบบว่าฝนตกมากงานก้อยจังซี่ไอ้ FC พ่อๆแม่ๆก็เลยไปเล่นแบบเล่นน้ำเล่น อันนั้นเพื่อจะให้มันคึกคืนแล้วอีหล่าก็โอเคครับฮู้ว่า FC พ่อๆแม่เล่นจังซั่นอีหล่าก็ เต้นไปนำเพื่อสิสร้างบรรยากาศคึกคืนอย่าห่างบรรยากาศให้มีความสุขไปเรื่อยเนาะครับ นี่แหละครับที่ว่ามันเบิ่งแล้วมันมีความสุขอีหลีครับเพราะว่าอย่างครับอีหล่าก็เป็นกันเองเมื่อแหน่แต่คนใน FC อยู่ในนั้นเนาะมันก็มีความสุขหลายที่ว่าได้อยู่ในงานตรงนั้นน่ะล่ะแต่ผมก็เสียดายที่ผมบ่ได้ไปคือเก่าล่ะครับ พี่น้องก็จังใดก็เดี๋ยวสักมื้อหนึงผมก็สิหาโอกาสให้ไปให้ได้ครับ พี่น้องครับ จังใดผมสิให้ไปเบิ่งไอ้ที่ช่วงอีหล่าได้รับมาลัยเนาะมาลัยวันเกิดอะว่ามันหลายขนาดไหนมันเบิ่งแล้วมันความรู้สึกจังใด มีภูมิใจ กันบ่ได้ก็จังใดก็ จะลืมนะครับ มาติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมแน่เด้อ แท็กซี่หลงทางจังใดก็มาคอยกดไลค์กดแชร์ให้แน่พอจะได้มีรายได้พอจะได้เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้เป็น ติดตามอีหลาเนาะเพื่อจะได้ไปติดตามอีหลาจังใดก็ เบิ่งครับเดี๋ยวไปพาไปเบิ่งครับเบิ่งไอ้คลิปที่ว่านะครับ พี่น้องว่าเป็นจังใดแน่ไปครับพี่น้อง
อีหลากะขอขอบพระคุณพ่อแม่ FC ที่เอ็นดูและก็ฮักแพงหลา ตลอดบ่ว่าหลาสิพ้อปัญหาอิหยัง กะ หลากะดีใจจ้ะ
มือเลยครับ
บ่มีสิฮ้องไห้ดอกแต่ว่า
โอ้โห
ขอบพระคุณเด้อจ้ะที่ฮักแพงและก็เอ็นดูอีหลามาตลอด ถ้ามื้อนั้นบ่มีพ่อพ่อแม่ FC ก็คือสิบ่มีหลาในมื้อนี้หากบ่มีพ่อโจและก็ทีมงานสาวน้อย ก็คือสิบ่มีหลาในมื้อนี้คือกันจ้ะ ทุกคนก็ล้วนแต่มีบุญคุณกับหลาทั้งนั้น หลาฮักพ่อพ่อแม่ FC เด้อจ้ะ
พวกเรารักไหมครับ และ วันนี้บอสโจนะครับพร้อมด้วยแม่นุชนะครับสานุชนะครับมอบเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดวันนี้เป็นเงินจำนวน 100,000 บาทครับผม FC พลังเงียบ 300,000 บาทนะครับ จากช่องการชัย YouTube นะครับ
ขอบคุณพ่อแม่ FC พลังเงียบทุกคนเด้อจ้ะ
300,000 นะครับ FC ไหนครับ
<laughs>
มาลัยทิพย์ครับ
ขอบคุณมาลัยทิพย์นำเด้อจ้ะ
ครับผม
จ้ะ หลากาสัญญาว่า นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปหลากาจะพัฒนาเจ้าของให้ดีกว่าเก่าแล้วก็ สิ่งใดที่มันบ่ดี หรือว่าสิ่งใดที่พ่อแม่ FC คอยบอกคอยเตือนหลา หลากาจะเอามาปรับปรุงแก้ไขใหม่ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนเด้อจ้ะที่สู้มานำหลา ฮักเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ
เป็นไหนครับ พี่กาโม กาโม นะครับ
แม่ฮักเดนมาร์
แม่ฮักเดนมาร์ก กาโมแม่ฮักเดนมาร์ก แม่แต๋วสิงคโปร์
บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรบ้านโฮมบ้านโฮมบ้านโฮม
บ้านโฮมนะครับบ้านโฮมบ้านฮัก โฮมฮัก บ้านโฮมฮักอุ๋งอิ๋งนะครับ
บ้านฮักมาแล้วตัวจริงเลยนะปลอมตัวมานะ
นี่บ้านอะไรครับ บ้านฮักอุ๋งอิ๋งครับ นี่อะไรครับ แม่นิด เยอรมันนะครับแม่นิดเยอรมันนะครับ
นี่คือความฮักแพง นะครับจากบ้านฮักและพ่อพ่อแม่แม่เนาะ
แม่อะไรครับพี่แม่อะไรครับมาจากไหนครับ ฟ้าใสบ้านฮักฟ้าใส นี่มาลัยรวมนะครับนี่คือความฮักความเมตตานะครับจากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ ที่ไม่เคยขาดน้ำใจ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอุ๋งอิงเดินทางไปไหนก็แล้วแต่เล่นคอนเสิร์ตที่ไหนก็แล้วแต่นะครับความเมตตาจากพี่พี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดมาและสัญญาไหมครับว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไป โอเค อันนี้แม่ติมพ่อติมนะครับพ่อติมขอนแก่นนะครับพ่อติมขอนแก่นนะครับ พ่อติมขอนแก่นแล้วก็เยอะนะครับนับไม่ถ้วนนับไม่ไหวนะครับขอรถแบงค์ด้วยนะครับรถมาถึงหรือยังครับ
ขอบคุณกำลังใจทุกๆมาลัยทุกพวงกันแล้วกัน
ขอบคุณทุกกำลังใจ ครับ
ตอบแทนขึ้นสักคนละ10 ล้าน100 ล้านไปเลยเนาะ
ครับ
นะครับ
พ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านแพงมาก
นี่คือผลแห่งการทำดีนะครับ ผลแห่งความดีที่ หนูได้ทำนะครับ ความดีในที่นี้คือว่าบ่สิเป็นการแสดงบ่สิเป็นการปฏิบัติ
การ วางตัว
ครับการวางตัวการปฏิบัติต่อคุณพ่อคุณแม่พ่อพ่อแม่แม่สำคัญที่สุดคืออุ๋งอิงเป็นคนที่กตัญญูและกตเวที นี่คือเป็นสิ่งที่ทำให้อุ๋งอิงวันนี้ประสบความสำเร็จ จากไหนครับ แม่ฮักบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ มาด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นไอดอลของศิลปินรุ่นใหม่หลายๆคน นะครับเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆศิลปินรุ่นอายุ